Nexday Detox ตอบโจทย์สำหรับคนในยุคนี้ได้ดีที่สุด จุดเด่นของ Nexday มีส่วนผสมดังนี้ หนึ่ง. สารสกัดจากกาแฟเกอิชา สอง. สารสกัดจาก Green Tea Extract สาม. สารสกัดจาก lemon balm และอื่นๆอีกมากมาย ผสมผสานคุณค่าของพรีไบโอติก อาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรา และไฟเบอร์ยังช่วยเพิ่มกากในระบบการย่อยอาหาร ระบบทางเดินอาหาร กระตุ้นการขับถ่ายทำให้ระบบขับถ่ายดีจากภายใน กินแล้วพุงยุบน้ำหนักลดทำให้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายได้รับการพักผ่อน กระตุ้นให้ตับขจัดสารพิษของเสียขจัดออกมาในรูปแบบของอุจจาระปัสสาวะและเหงื่อ และช่วยส่งเสริมการไหลเวียนเลือดให้ไหลเวียนดีขึ้น ช่วยส่งเสริมให้สุขภาพดีขึ้น Nexday จึงเหมาะสำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเพราะ Nexday กินแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น สวยผอมและแข็งแรง